ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงดี 12 ราศีครับ ผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มดูดวงราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ตามเวลาตกฟากนะครับ นะดูจากภาพดาวใหญ่แล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับ ดาวพินทบาทถึง 2 ดวงนะครับ ราหูกับเสาเล็งลัคนาแถมดาวพฤหัสดาวศุภเคราะห์ก็จรเข้าเรือนวินาศควรจะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทในช่วงนี้นะครับ ต้องระวังปัญหาภาระหนี้สิน ปัญหาลูกน้องบริวารนะครับ นอกจากนี้ถ้าใครเป็นหนี้นะสถาบันการเงินก็ระวังถูกกดดันอย่างหนักนะครับถูกทวงหนี้นะครับ นะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ นะสรุปแล้วดวงชาวสิงห์ตั้งแต่ 2 ตุลาคมถึง 22 ธันวาคมนะครับดาวพฤหัสจรเข้าเรือนวินาศนะครับ ได้มาตรฐานเป็นดาวมหาอุดนะครับถ้าดาวพฤหัสบดีเดิมดีก็อาจจะเป็นผลดีก็ได้นะครับนะทำให้ชาวสิงห์ฉลาดไหวพริบปฏิภาณดีเอาตัวรอดเก่งนะครับ มีลูกหลานบริวารหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือแบบลับๆไม่เปิดเผยนะครับสนใจศึกษาวิชาเร้นลับเช่นโหราศาสตร์ จิตศาสตร์นะครับ หรือบางคนก็อาจจะได้โชคลาภมาแบบฟุกๆก็ได้นะครับเป็นคนดวงแข็งตุยยากนะครับ เจ็บป่วยก็จะหายเนื่องจากดาวมรณะเข้าวินาศนะครับ จะตุยก็จะรอดแบบปาฏิหาริย์นะครับแต่ถ้าดาวพฤหัสบดีเดิมเสียนะครับเป็นนิจเป็นประหรืออยู่อริมรณะวินาศก็ จะได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากลูกหลานบริวารหรือลูกน้องนะครับหรือคนรัก ลูกหลานสร้างหนี้ให้เจ้าชะตาต้องชดใช้ความประมาทเลินเล่อของเจ้าชะตาทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือความเสียหายนะครับขับรถขับราก็ขอให้ระมัดระวังอย่าอารมณ์ร้อนนะครับ ผู้ที่มีหนี้สินก็จะถูกสถาบันการเงินไล่ทวงหนี้นะครับบางคนก็จะมีคดีความเกี่ยวกับหนี้สินหรือมรดกนะครับ ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับกองมรดกด้วยนะครับเจ้าชะตากลัวตุยนะครับกลัวติดคุก ศัตรูลับใช้กฎหมายเล่นงานนะครับผู้ที่ทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรมต้องระวังคดีความตามมานะครับก็ขอให้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับขอให้ชาวสิงห์ทุกคนโชคดีนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ